ອີ່ຕົນແຕ່ທັງນ້ອງໆນ້ອຍເພິ່ນແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ລຳບາກເນາະ ລູກ
ລຳບາກຕົງທີ່ວ່າແມ່ລາວແບບເປັນແນວນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າແມ່ເປັນຄືໝູ່ທົ່ວໄປກໍຊິບໍ່ປານນີ້ເນາະ. 100,000 ເດີ.
ໂດຍ.
ຊື້ແນວຢູ່ ໂດຍ.
ໂດຍ.
ເອົາລູກ ອ່ະ ໄປຊະ ມີແຕ່ຕັ້ງໃຈຮ່ຳໃຈຮຽນເດີ. ເອົາ ສາພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍດີມາເຫັນທາງນ້ອງນ້ອຍທີ່ວ່າທາງອາຈານເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກັບບໍລີທີ່ວ່າເພິ່ນຖ່າຍທຳແມ່ເພິ່ນພິການປ່ວຍທີ່ວ່າບໍ່ຮູ້ເລື່ອງ ແບບວ່າຄຳຄົນນະເນາະ ຄືເປັນບ້າເນາະ ເຫັນໃນຄລິບ ແຕ່ວ່າຢູ່ນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ກ່ອນອື່ນສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມັນດິນຈົນພັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ສະບາຍດີລູກຫຼ້າ.
ສະບາຍດີ.
ບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ບໍ່ໄດ້ໄປຊ້ຳ. ອໍ ເຈົ້ານີ້ບໍ່ ອັນແມ່ ອັນວ່າຢູ່ກັບແມ່ນະ?
ໂດຍ.
ຕອນນີ້ນະ ຢູ່ເຮືອນນະ ຢູ່ເຮືອນໃຜເກາະ?
ເຮືອນບ່າວ.
ເຮືອນລະບ່າວ.
ໂດຍ.
ອໍ ເຮືອນເຈົ້າແຕ່ກີ້ເດ້ຊະ?
ນັ້ນ.
ມັນໄປໃສຕອນນີ້?
ໝົດ ປວກກິນໝົດແລ້ວ.
ປວກກິນໝົດແລ້ວ?
ໂດຍ.
ອໍ ເພາະວ່າທາງມາລີກັບອາຈານລາວເພິ່ນກໍວ່າ ນ້ອງເພິ່ນນີ້ກັບແມ່ເພິ່ນນີ້ອາໄສຢູ່ເຮືອນເພິ່ນເນາະ ບໍ່ ເຮືອນລະບ່າວແທ້ໆນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ອັນແມ່ເຈົ້ານະມີລູກ ມີແຕ່ເຈົ້າຜູ້ດຽວນີ້ບໍ່? ມີລູກຈັກຄົນ?
ສາມຄົນ.
ອັນນີ້ກໍແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ນ້ອງເຈົ້າບໍ່ນີ້ນະ?
ໂດຍ.
ອໍ ອັນນີ້ຄືນ້ອງເຈົ້າ ລູກກົກບໍ່?
ໂດຍ.
ຈັກປີແລ້ວອີ່ຫຼ້າ ຈັກປີແລ້ວ?
5 ປີ.
ຮະ? ເຈົ້ານະ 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 ອາຍຸ
9 ປີ.
9 ປີ. ຊື່ແນວໃດ ຊື່ແນວໃດ?
ຊື່ວິ.
ຊື່ວິ 9 ປີ. ຮຽນ ປ.ຫຍັງແລ້ວ?
ປ.4.
ປ.4. ອໍ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່?
ໂດຍ.
ຄືບໍ່ໄປມື້ນີ້? ຮະ? ມື້ນີ້ຄືບໍ່ໄປໂຮງຮຽນ?
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ຮະ? ເນາະ ພໍດີເຫັນນ້ອງເພິ່ນນັ່ງຢູ່ນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍຖາມນ້ອງເພິ່ນ. ອັນນີ້ບໍ່ ອັນຜູ້ເຈົ້າຢູ່ນຳນະ?
ໂດຍ.
ມາພີ້ໂຕະ ມາພີ້.
ເນາະ ถามเราเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ
เออสบายดี
อันน้องเพิ่นนี่อาศัยอยู่เรือนเจ้าบ่
เออจ้า
อ๋อ โดยแม่เราเป็นหยังนะเป็นบ้าบ่
เป็นบาปะจะพัวมันพิการ
ปะผัวแล้วเป็นบ้าเลย
เออพัวมันตี
ผัวตี
อืม
อ๋อแบบว่าเส้นประสาทนะนี่เนาะ
อืม
เส้นประสาทแบบ อิหยังเสียแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นแต่หึงแล้วบ่
เป็นตะเฮิงแล้ว
จักปีแล้วเราเป็นน่ะ ฮอดจักปีแล้วตั้งแต่เราอัน
9 ปีแล้วแหละ
9 ปี
แต่ แต่ในปะแต่นี่แต่น้อยนี่แหละเป็นบาเลยพิการเลย
ตั้งแต่ได้ผู้น้อยนี่เป็นบ้าเลย
อืม
ตอนนี้ไผจะดูแลเราน่ะ
ดูแล
แบบไว้ขี้ไว้เหี่ยวว่าขอโทษพี่น้องเอ้ย
นี่นี่แหละนี่ตบผม
เจ้าบ่
เออเจ้าคอยนี่แหละ
อ๋อ เจ้าเราเป็นหยังกับเราน่ะเป็นญาติแบบใดน่ะ
นี่เป็นน้องหาเป็นเอื้อยพอ
อ๋อน้องเจ้า
เออ
อ๋อน้องสาว น้องสาวเจ้าเนาะ
อืมน้องเจ้าแหละ
อันนี้ก็หลานเนาะ โดย ลำบากแฮงบ่เอื้อยถาม
เป็นลำบากเอ้ย
ลำบากเนาะ
ตบขี้ตบเหนียว มีประหมก็หา เงินก็ไม่ได้
ผ้าห่มผ้าแพร ก็บ่มี
บ่มี เงินก็บ่มีเงินก็บ่มี อยู่เฮือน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 น้อง
อันเรือนนี่อันอยู่นี่บ่ได้แม่นของเจ้าบ่ซะ
บ่แม่นเฮือนเขาเฮือนเฮือนน้อง
อ๋อ โดย อ๋อคือเจ้านี่พาเพิ่นขึ้นไปอยู่หั้นบ่ แล้วเรือนเจ้าเด้ซะอยู่ไส
ไม่เฮือนแล้วเฮือนมันโปะมันโกไก่ โปะไม่กินนะ
ปวกกิน
อืมพวกกินอะไรเพิ่นมันลมเพิ่นน้อยมันลมเพิ่นน้อย มันหุด ไม่ได้เพิ่นอยู่
โดย แต่ว่าแม่เรานี่เป็นบ้าเนาะ
อืมโดย
อ๋อเว้าบ่ได้เด้บ่
ว่าไม่ได้เอา ปินมานี่ก็ว่าคบตีนจะ คบหมดนี่เป็นแม่
เป็นแนวใดก็
จัก <laughs> เออเป็นตุ่มมันมีเป็นตุ่มเป็น
เป็นตุ่มบ่
มันครบ ที่อยู่ไหนนี่
พยาธิ
พยาธิ
พยาธิอ๋อ โดยและอีหล่านี่ดูแลแม่แนวใดซะลูก ฮะ
แพ้ตบผมแพ้
ตบแพตบผ้าห่ม อีหล่าลำบากอยู่บ่ลูก
ลำบากอยู่
ลำบากอยู่
พ่อไม่เอาเมียใหม่แต่นี้
อ๋อ พ่อนี่ไปเอาเมียใหม่จักปีแล้ว
เพิกแรมปุ๊บพ่อไม่กินยามา
ถิ่มลูกทั้งสามเนาะเท่ากับลูกสามคนอยู่กับแม่บัดแม่
ชาม
สติบ่ดีเนาะ แม่เป็นบ้าพี่น้องเนาะ
มันตะการมันตะการในนี้ มันเมื่อยนอนก็ไม่ฮู้นางก็นางก็ไม่ฮู้ลุกก็ไม่ฮู้แต่นี่ จุ้ง ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้นอนไอ้ตัวนี้มันนอน
มีแต่ เจ้านี่เท่ากับบ่ได้ไปไสได้แล้วเนาะไปไสก็บ่ได้
ไปไม่ได้ บ่ไปนังไม่ได้เลย
แล้วไผสิหาประเภทของอยู่ของกินให้กินนี่นะ
เฮาแน่ปะหามันพ่อแม่
เวลาเจ้าไปนี่เพิ่นเฝ้าแม่
อืมโดย
อ๋อ บัดเวลาอีหล่าไปโรงเรียนนี่ก็เจ้าอยู่เนาะ
โดย
โดย ประเภทเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่สิไผเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้บัดนี้
นอนในตัก
อันเฮ็ดนาอยู่บ่
มีเอ็ดเลยมีเอ็ด
แล้วไปเอาข้าวในไสกินซะ
ชื่อ
เจ้าไปหาหยังมาขายซื้อข้าว
ขายกล้วยขายผัก
ขายกล้วยขายผัก
หน่อไม้
หน่อไม้ อ๋อแต่ว่าเจ้าก็มีลูกบ่ โอ้เจ้าบ่ได้มีลูกมีผัว อ๋อ ก็เลยได้ดูแลน้อง
เออ
กับหลาน
เออลาด
อ๋อ โดย
พ่อแม่ก็มาตาย
พ่อแม่เจ้าน่ะก็ตายไปแล้ว
ตายแล้วแต่เฮิงแล้วตาย
ตอนนี้เท่ากับ เจ้ากับหลานแล้วก็น้องนี่เป็นผู้อาศัยเรือนหลังใหญ่นี้
บ่แม่นเฮือนน้อง
เรือนน้องเจ้าอีก
ที่นอนที่นี่นอนเฮือนน้อยๆนี่พระนี่
อ๋อ อันนอนนี่นอนหลังน้อยบ่ตอนนี้นะ
อืม
อ๋อ
ห่มนี่ไม่ได้เงินก็ไม่ได้เฮินก็ไม่ได้เพลอก็ไม่ได้หมด พบ ห่มหาด
ผ้าห่มก็ขาด
ขาดหมด
อันบ่ได้ขึ้นนอนหลังนี่บ่มีอันหม้องอันต่างหากบ่อันแม่เพิ่นนอนนี่
อืม
อีหล่าก็นอนนำกันบ่
อืม สี่คนนอนคนเดียวนั่นแหละ
อ๋อ บ่
เขาให้นอนกับพุ่นพระพุ่นก็ให้
นอนอยู่เทิงน่ะเพิ่นบ่ให้นอน
อืม
เพราะว่าเว้าง่ายเหม็นเหี่ยวเหม็นหยัง
เออมันขี้มันเยี่ยว ลำบาก
เนาะ
ลำบากอยู่
โดยเดี๋ยวจักหน่อยจั่งไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจั่งใด
โดย
โดย
ข้าวกินไม่ได้เงินก็ไม่ได้กิบหนึ่งก็ไม่ได้มันเผาแต่แม่นั่นแหละ
เนาะ เฮ็ดจั่งใดซะเนาะ พี่น้องเอ้ย
ไปหาหน่อไม้ มันผักวันเช้าวันอาทิตย์ไปหาหน่อไม้
อันเพิ่นนี่บ่ไป
ต้ม มีเฮาได้ไปคอยได้ไปมันผัก มันเผาแม่มัน
อ๋อคืออีหล่านี่บ่ได้ไปแต่ว่าเฝ้าแม่
เออโดย
กินข้าวกินอิ่มกินเต็มอยู่บ่อีหล่ะ
อิ่มอยู่
อิ่มอยู่ เนาะ
อิ่มแล้ว
เรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่กินอิ่มอยู่แต่ทุกข์เรื่องแม่ คือ เวลา ຊິໄປໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນນີ້ກໍຍາກເດ້ນີ້ເນາະ ຍາກ ເວລາຜູ້ນີ້ບໍ່ຢູ່ແດ່ນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ
ໂດຍ ອັນນີ້ນ້ອງຫຼ້າບໍ່?
ນີ້ນ້ອງนั่นแหละ
ແນວໃດ ຜູ້ຫຼ້າບໍ່? ຜູ້ອັນວ່າອັນໄດ້ຜູ້ນີ້ແລ້ວກໍແມ່ນປະກັນ.
ปะแล้ว มีปะได้รู้แต่ในพนังเนนมันปะเลย
ປະເລີຍ ລູກເພິ່ນກໍບໍ່ເອົາເລີຍ.
เบิกพอมาตีนี่ก็เลิศอ้อนี่ก็เลิศอ้อ
ຕີໃຜນັ້ນນະ?
ยี่ได้ยีกินยามา เมียไม่ได้เงินเลยไม่ได้เงิน1,000ก็ไม่ได้
ຜົວຕີເມຍ.
เออตีเมีย
ລາວຫາກໍເປັນຄ່າອັນນ່າ ຖືກຕີຫຼາຍແນ່ເນາະ.
เออโด
ແຕ່ກີ້ລາວກໍບໍ່ໄດ້ເປັນ.
มันตีโหนั่นแหละ
ໂດຍ.
มันแม่มันเป็นบานพวกมันปะเป็นแต่การพรปะแต่เด
ຕອນອັນນ່າ ກ່ອນຊິປະນີ້ທັນໄດ້ເປັນບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນແລ້ວ?
เป็นแล้ว ได้ลูกสองคนบ่เป็นได้ลูกชามนี่เป็น
ອໍ ມາໄດ້ຜູ້ນີ້ລະເປັນບ້າ.
เป็นบ้าเลย
ເຈົ້າວ່າເສຍເສັ້ນແບບໃດເນາະ.
นี่
ໂດຍ.
เฮือนเนี่ยเฮือนเขาเขาให้นอนกับเขาไม่ให้ให้ตลอด มีพระน้อยนี่เฮือนน้อยนี่อยู่นอน
ບໍ່?
โดย สี่คนนอนกันนี่แหละเขาให้
ເຈົ້ານະນອນສີ່ຄົນ ຕອນນີ້ນະ ອັນນ້ອຍໆນະ.
นอนนั่นแหละเฮือนนอนนั่นแหละ
ເອີ ເອົາ
เขาเบาเยี่ยวที่เขาไม่อยู่กับคนเขาให้ ลำบากเนาะลำบากนี่
ລຳບາກບໍ່?
ลำบากไอ้ตับเหี่ยวขี้ แม่น เจ็บนี่เจ็บหัวนี่แม่นขี้เลย มันผ้าห่มก็ขาดเชือกก็ขาด กินข้าวมันนอนเลยนี่นอนเพิ่งมันลุกแต่ดีมีออเขาเบากินข้าวบ่มีออเลยมันบอกเลย
ຖາມກິນເຂົ້າຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ບໍ່?
ໂອ້ໂຫ.
ອໍ ແລ້ວເວລາເພິ່ນຢາກກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເພິ່ນເຮັດແນວໃດຊະ?
ມີຫ້ອງໄດ
ບໍ່ຮ້ອງອີກ.
กินข้าวบ่กินน้ำบ่นี่มันถามมันบอกเลย
ໂດຍ ເອົາ ມາຊະ ດຽວໄປເບິ່ງກ່ອນຊະພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວໄປເບິ່ງທາງແມ່ລາວກ່ອນ ມາ. ໃຊ້ໂຕໃດອັນນ່ານອນນະ?
ນອນນີ້ເພິ່ນພະນີ້.
ອໍ ນອນໂຕນີ້ບໍ່? ອໍ ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ວ່ານີ້
ບ້ານນອນກັບພະ ຄຸນ
ຮະ?
ຊອຍໃຫ້
ອີຫຍັງກໍ
ຜ້າຫົ່ມອະ.
ຜ້າຫົ່ມເພິ່ນເອົາໃຫ້ແລ້ວ.
ໂດຍ.
ອໍ ເພິ່ນໃຫ້ຈັກຜືນລະ?
ສ งผืน
ໃຫ້ສອງຜືນ.
ແລ້ວກໍຖົງແດ່
ແລ້ວກໍຖົງພ້ອມ
ເຂົ້າແດ່
ເຂົ້າພ້ອມ.
ປູປາແດ່.
ໃຜເອົາມາໃຫ້ນະ?
ຜູ້ຕຸ້ຍ
ຜູ້ຕຸ້ຍໆບໍ່?
ໂດຍ.
ບໍ່ນາງເອີຍ ເບິ່ງເດ້.
ໄປໆ ຂຶ້ນເບິ່ງກ່ອນຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕົກບັນໄດກະ ໃຫ້ກົວສະລິງຂຶ້ນ.
ໄປກໍບໍ່ຍາກ ບໍ່ຍາກ
ບ່ອນແດ່.
ໂອ້
ມັນຍາກຄົນທີ່ລຳບາກນີ້ເນາະ.
ຈອຍ
ຈ່ອຍແຮງອີ່ຫຼີເນາະ.
ເບິ່ງແຂ້ງອັນນີ້ ເບິ່ງນີ້ ມັນເປັນລອຍ.
ໂອ້ ຂາລີບອີ່ຫຼີເນາະ.
ໂອ້ຍ ມາພີ້ນີ້.
ໂອ້ ລາວໄດ້ແຕ່ຄານໄປຄານມາຊີ້ບໍ່?
ໂດຍ ເອົາເດ້ ເອົາ ເບິ່ງຈ່ອຍນີ້
ຈ່ອຍແຮງອີ່ຫຼີ.
ວານນີ້ກໍອາບນ້ຳ ຈັບຊົງຈັບເຊີ.
ນອນນີ້ບໍ່?
ນອນນີ້ ຂ້ອຍນອນນີ້.
ເຈົ້ານອນນີ້? ນອນທາງຂຶ້ນເລີຍ.
ນອນນີ້ແລ້ວ.
ເຈົ້ານະນອນນີ້.
ຢ້ານນີ້.
ຮະ?
ນອນນີ້. ປອງ
ຢ້ານໝ່ອງ ນອນໝ່ອງປອງນີ້.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນນີ້ນອນນີ້ຜູ້ດຽວ. ອັນນີ້ຄືລາວເວົ້າບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ.
ບໍ່ໄດ້. ນອນກັບເພື່ອນກໍເຂົາໃຫ້ ມັນຍ່ຽວຂີ້.
ອັນເວລາ ເວົ້າຂໍໂທດ ເວລາເພິ່ນຍ່ຽວ ເພິ່ນຍ່ຽວນີ້ນີ້ໄດ້ບໍ່?
ຍ່ຽວຜ້າຫົ່ມໃນຕົບ.
ຄືເວລາເພິ່ນປວດຍ່ຽວເພິ່ນຫຍັງ ເພິ່ນກໍບໍ່ບອກເລີຍບໍ່?
ມີບອກເລີຍ ມີກ້າບອກເລີຍ.
ຕີນໄກ່.
ຫຶ?
ກິນຕີນໄກ່. ມັນນີ້ເວົ້າບໍ່ ມັນເວົ້າເລີຍຄອຍນະ. ກິນແລ້ວ ເຂົ້າກິນແລ້ວ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ກິນແລ້ວ ກິນແຕ່ວານນີ້.
ກິນແຕ່ວານນີ້. ມື້ນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່?
ກິນແລ້ວ ເຂົາອີ່ມແລ້ວ.
ອີ່ມແລ້ວ. ອໍ
ເບິ່ງຈອຍ ເບິ່ງຈອຍ.
ຂໍ ຢ່າເວົ້າ ຂໍດູ.
ເຄິ່ງໜຶ່ງຈອກໜຶ່ງເຂົາກິນ.
ບໍ່?
ບໍ່ຮູ້ນະ ບໍ່ຮູ້ເວົ້າ.
ເວົ້າບໍ່ ລາວເວົ້າບໍ່ຄ່ອຍຮູ້ເລື່ອງເນາະ. ເຈົ້າຊື່ໃດເຈົ້ານະ?
ສົມປອງ.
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 ນອນນີ້ກາງຄືນນີ້ ຜ້າຫົ່ມກໍຂາດ ເຊີກໍຂາດ ເງິນກໍບໍ່ໄດ້ ມາເຜົາແຕ່ນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ມັນລຳບາກ ຕົບຂີ້ຕົບຍ່ຽວ.
ປອງຂາດ.
ອັນນັ້ນບໍ່ ຜ້າຫົ່ມຂາດນະ?
ຜ້າຫົ່ມຂາດແລ້ວ.
ອໍ ອັນນີ້ເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ຜູ້ທີ່ຕຸ້ຍອະເນາະ.
ແຕ່ວານນີ້ແລ້ວ.
ໜ້າຈະເປັນບ່າວລີເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຜສະລູກລາວອີກຜູ້ໜຶ່ງໄດ້ສະ?
ພຸ້ນຢູ່ກັບພຸ້ນ ຢູ່ເຮືອນປ້າມັນ ຜູ້ຊາຍ.
ຜູ້ຊາຍໃຫຍ່ເຕີບບໍ່?
ມີໃຫຍ່ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ນ້ອຍໆຊ່ຳນີ້.
ກາຍຕົວນີ້.
ອໍ ຜູ້ຕິດເຈົ້າບໍ່ລະ?
ມັນລະ
ເພາະວ່າຜູ້ນີ້ລູກກົກແລ້ວຫວາ?
ລູກກົກແລ້ວ.
ເຈົ້າມີລູກຈັກຄົນ?
ຮະ?
ชอบไปถาม
สาม
จ้า
สาม
สามคนบ่ ผู้ชายจักคน
เจ้า
ฮะ?
บู
เลย บูอี
โดย
บอกนี่ ผู้นางก็ไม่ฮู้ไอ้ที่นี่นางหูนางขี่ไปนี่แหละ
แบบเวลาไปก็กระตึบกระตึบไปเนาะ
โต
ເພາະວ່າຍ່າງບໍ່ໄດ້
บ่ได้
ບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ ຂານ້ອຍໆໜຶ່ງ. ແຕ່ວ່າເวลากินนี่เพิ่นกินเองบ่ บ่ได้ป้อนติ?
ป้อน
ป้อนบ่?
โดย
เพิ่นกินเองบ่ได้บ่?
บ่ได้
เวลากินข้าว ข้าวหยัง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้า?
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็ได้
ข้าวเหนียวชื่อ ชื่อปลอง
โดย แล้วอันนี้ทางเจ้าของเฮือนเพิ่นไปไสซะ?
ไปแล้ว ไปกวนมันต้นแล้ว
ผู้ตุ้ยๆ มันให้เงินเท่าไหร่
ຫື?
เฮือนพ่อ
ตะวัน ให้ผู้เลี้ยงอันนี้ 50
เนาะ
เมียตกขี้โน่นน่ะติดเพ มันพักผ่อนวันเช้าวันอาทิตย์ หาหน่อไม้
ຫື?
หาหน่อไม้กิน
เก็บมากระบอก กอบหนึ่ง เครื่องเป่าเลย
เว้าบ่เป็นเว้า
เป่าซิวนั่น
บ่
มันบ่เป็นเว้า
บ่เป็นเว้าเนาะ
ขาว
อืม
แบบกลากอะไรงูเพื่อ
โดย โดย
ขาวเฮ้ย ขาวที่มันเด้
ຫື?
ปุ่มๆ มัน
เป็นปุ่มๆ ตีน
โอ้ เป็นปุ่มๆ มัน
มันแซ่บ
แซ่บ
ไปเปิดมามีนะ
เขาเปิดมามี
เปิดมีสุกเฮ้ย
ฮะ?
แดงนะ
มันเป็นแดงๆ มันเป็นแนวใดก็
คือกัน มันสุกอยู่วัดนี่แหละ
จักเพิ่นว่าหยังเนาะ บ่ฮู้เลยพี่น้อง
บ่ฮู้บ่
โดย คือนอนอยู่นี่มุ้งบ่ได้กางบ่นี่นะ
บ่ ไปได้มุ้ง
เจ้านี่พากันนอนอยู่นี่เนาะ
นอนนี่แหละ พระนี่ เขานอนกระพุ้น
เพิ่น อันเฮือนเพิ่นเนาะ แต่กี้เฮือน อันเฮือน
กินพวกเขาบ่
นี่ ฮะ มันนี่
เฮือนนี่
กินแล้ว กินแล้ว
โอ้
กินอิ่มแล้ว
นี่
อิ่มแล้ว
นี่เฮือนมันนี่ เฮือนทำเฮือนเพิ่นใหม่เด้
อ๋อ
สรุปแล้ว
มันล่ม
มันล่ม ตอนอันว่าเฮือนทันได้ล่มนะ กะผัวปะแล้ว
มีปะกะพุ้นแล้ว เฮือนแม่เฒ่ามันอยู่เฮือนย่าปะ
อ๋อ เว้าง่าย มาจากบ้านย่าแล้ว
โดย
มาอยู่พี้แล้วเฮือนล่ม
เออ
เนาะ
สี่คนนั่นแหละนอนนี่
สี่คนจุเจ้าเนาะ
เขาก็ฮ้าย ฮ้าย เขาตีก็ตี สี่คนนั่นแหละ เขาบอก นี่ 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 ยับตัวนี้ไง นี่ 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 อยู่พู้นไป เขาบอก เขาไล่
เนาะ ให้เหลือใจเจ้านะ
เสียใจเลยน้องมันไล่
ว่า เพราะว่าอันนี้น่ะน้องเจ้าอีกเทื่อนึงเนาะ อันนี้ก็น้องเนาะ
น้อง
อ๋อ เจ้าเลยเหลือใจให้
เชื่อใจดี
เพราะว่าบ่จักแนวเฮ็ดแล้วเราบ่มีหนทางสิไป
อย่าไปประแท้มันเข้านี่แหละมันโดนเลี้ยงหลานนี่แหละสามคนนั่นแหละ
คืออันทางเพิ่นนี่เพิ่นทางเจ้าของเรือนเพิ่นให้พักที่พักอาศัยซื่อบ่
โดย
เรื่องข้าวเรื่องน้ำเพิ่นให้กินนำอยู่บ่
งานแบบชิ้นงอน
บ่ เขาเว้า หาเงินให้เขาเองกิน ไปหาเองเขาก็ให้เขาก็ด่าด่าเขาก็ปล่อยปล่อย มันลำบาก
ไม่รู้เลย นี่แหละ ไม่
บ่จักแนวเฮ็ดบ่จักทางสิไป
โดย
ด่าก็จำเป็นต้องอยู่
บ่
บ่มีหม้องอยู่
บ่เห็นอยู่
โดย อีตนแต่ทั้งน้องๆน้อยเพิ่นแหน่พี่น้องเนาะ
ลำบากเนาะลูกน้อย
ลำบากตรงที่ว่าแม่เราแบบ เป็นแนวนี้แหละเนาะ
เออโดย
ถ้าแม่เป็นคือหมู่ทั่วไปก็สิบ่ปานนี้เนาะ
โดย
อีหล่ามีชุดเข้าโรงร่ำโรงเรียนอยู่บ่
มีอยู่
ฮะ
มีอยู่
มีอยู่
โดย
วันเสาร์มันพักวันเสาร์วันอาทิตย์
โดย อันแก้มเป็นหยังไงล้มบ่
มันตกตะเฮินนี่
ตกแต่เฮือน
โดย
อ๋อเจ้าไปเฮ็ดหยังขึ้นตกเฮือน
บ่เบิ่งทาง
บ่เบิ่งทาง
โดย
ตกฮอดตารางพู้น
โดย ปีนลังกาเลย
ปีนลังกาลงเลย ตกตุ้ยโลด ดีแล้วหน้าตาบ่สิแขนบ่หักเนาะ
วานนี้เขามีคำของป๋าป้าเอ้ยคนเลยคอดเงินแน่10,000ไปหาเองเงินเขาเว้าหาเองเงินไปเฮียนเฮ็ดไปเฮียน
อืม อืม อืม
เขาให้
อื
1,000เขาไม่เฮอ
ม อืม
อยากอะไรเนาะ
โดย
ลำบาก ลูกน้อยลำบากเลยดี
ดีๆ
อืมอืม เรื่องอัน การอยู่การกินนี่เจ้าเนาะหามาเลี้ยงน้องๆเพิ่นเนาะ
โดย
อืม อืมอืมถ้าสมมุติคือถ้าเจ้าบ่ดูแลนี่ไผสิดูแลนี่นะ ดูแลทั้งสามคนนี่
นี่แหละเลี้ยง
ถ้าว่า เจ้าบ่อยู่นี่นะไผสิดูแลแทนนี่
มันอยู่เฮือนยามันหมดนี่มันอยู่เฮือนยามัน
หือ อืมอันนี้ย่าเพิ่นให้มาบ่
ยามันตายแล้ว
อ๋อตายแล้ว
เอออยู่นั่งจะปู
อืม
ปูกับปูทุก
ปู่กับปู่ทุกข์
โดย
อืม
ปูก็ดินประเช้าปูนี่
ปู่ก็เล่นผู้สาว
กี่ได้มีน้อย
อืม โดย อ่า ແລ້ວຄືມື້ໃດມື້ໜຶ່ງນີ້ ຖ້າວ່າສົມມຸດວ່າເຈົ້າເອົາລູກເອົາຜົວຊະນີ້ ເຈົ້າໄປຢູ່ເຮືອນຜົວແລ້ວ ໃຜຊິດູແລນ້ອງໆເພິ່ນບັດນີ້ ດູແລທັງນ້ອງສາວເຈົ້ານີ້ ໃຜຊິເບິ່ງຊິແຍງບັດນີ້?
ມັນໄປຊູ້ ເອົາຜົວແລ້ວຊູ້.
ຫື?
ໄປເອົາຜົວແລ້ວຊູ້.
ຄືເຈົ້ານີ້ ຖ້າເຈົ້າໄປເອົາຜົວຊີ້
ແມ່ເວົ້າວ່າ ເພີຢູ່ໃນອີເຫາະນີ້.
ໃຜຊິ
ເຮົານີ້ນີ້ ຂ້ອຍນີ້
ຄືເຈົ້ານີ້ໄປເອົາຜົວນີ້ ເຈົ້າ
ເອົາຜົວແລ້ວ ເອົາຜົວໄປຊູ້.
ເຈົ້າເມືອຢູ່ເຮືອນຜົວ?
ບໍ່.
ອໍ ແລ້ວເຈົ້າຊິຢູ່ໃສຊະ?
ຢູ່ເຮືອນນີ້ແຫຼະ.
ເພິ່ນຊິບໍ່ຮ້າຍບໍ່?
ໄອ້ເທີນ້ອຍ.
ຮະ?
ໄອ້ເທີນ້ອຍ.
ເຮັດຢູ່ໃສບາດນີ້?
ເຮັດເຮືອນນີ້ ນີ້ ພະນີ້.
ເຮັດຢູ່ນີ້.
ໂດຍ.
ດິນໃຜນະ? ດິນເພິ່ນນີ້ບໍ່? ເຮັດເຮືອນນ້ອຍ ຖ້າວ່າມີລູກມີຜົວກໍຊິດູແລເພິ່ນຄືເກົ່າ.
ເອີ ຄືເກົ່າແຫຼະ. ມີຍາກ ຍາກ ໄມ່ໄດ້ເຮືອນໄດ້ຍາກນີ້.
ໂດຍ ຖ້າວ່າມີກະຕູບນ້ອຍເປັນຂອງຕົວເອງໄປຢູ່ຫັ້ນກໍສະບາຍໃຈບໍ່?
ໂອ້ ສະບາຍໃຈ.
ໂດຍ ກໍຄືເກົ່າໄດ໋ ກໍດິນອັນວ່າບ່ອນເພິ່ນປຸກຕະກີ້ເປັນດິນໃຜຈ້ະ? ດິນນຳເພິ່ນນີ້ບໍ່? ດິນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ
ດິນພໍ່ ມັນພໍ່ປະດິນນີ້ແຫຼະ ພໍ່ຕາຍ.
ດິນພໍ່ເຈົ້າເອງບໍ່?
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າສົມມຸດວ່າເຈົ້າມີລູກມີຜົວ ເຈົ້າກໍຊິບໍ່ປະທັງສາມຄົນນີ້ເນາະ?
ມີປະດອກ.
ຊິດູແລເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ປະບໍ່ໄດ້.
ປະບໍ່ໄດ້.
ຕົນເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍອີ່ຕົນຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮັດຈັ່ງໃດ? ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປຕິຫຼ້າໂຮງຮຽນນະ?
ເປັນເຝົ້າແມ່.
ເຝົ້າແມ່. ເວລາອັນວ່າຖ່າຍໜັກໄດ້ໄປພຸ້ນບໍ່?
ໄປໄດ້ຫ້ອງນ້ຳ ຫ້ອງນ້ຳກໍໄມ່ໄດ້.
ພຸ້ນ ຍ່າງລາວຄານໄປພຸ້ນບໍ່ ເວລາຖ່າຍໜັກນະ?
ຖ່າຍກັບພຸ້ນ.
ຮະ? ອອງລົງບໍ່? ບໍ່ແລ້ວ ເວລາລາວຊິຖ່າຍນີ້ນະ.
ຖ່າຍຜ້າຫົ່ມນີ້ຕົບ.
ຖ່າຍໃສ່ນີ້ເລີຍ.
ໂດຍ. ຕົບ ນີ້ຕົບ ພໍໄດ້ຕົບ.
ເອົ້າ ເວລາ ຢ້ານວ່າເວລາເພິ່ນຊິຖ່າຍແລ້ວ ເອົາເພິ່ນໄປຊານໄປຫຍັງບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້. ຍ່າງກໍໄມ່ໄດ້.
ຢ້ານວ່າພະຍຸງເພິ່ນໄປ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ຖ່າຍ ຖ່າຍຢູ່ນີ້ເລີຍ.
ໂດຍ.
ເນາະ <sighs> ເອົາເນາະ ຖືວ່າຜ້າຫົ່ມນີ້ກະໄດ້ສອງຜືນບໍ່?
ສອງຜືນ.
ອໍ ກັບໝອນ ບໍລີເພິ່ນ ພຸ້ນເນາະ. ອໍ
ໂດຍ.
ບໍລີເພິ່ນມາໃຫ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ວ່າບໍລີເພິ່ນກໍມາຫາແລ້ວກັບອາຈານລາວເນາະ. ເອົາຊະ ເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍຄືກັນເດີ ມີແຕ່ຈະເອົາເງິນໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າຊື້ໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານກິນເດີ.
ໂດຍ.
ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ເຮົາກໍຢາກຊ່ອຍຢູ່ ກໍຊ່ອຍໄດ້ສ່ຳທີ່ເຮົາມີ ເຮົາກໍໄດ້ເນາະ.
ອ່ະ 100,000 ເດີ.
ໂດຍ.
ຊື້ແນວຢູ່ ໂດຍ.
ໂດຍ. ມັນຢ້ານ.
ຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານກິນນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ກັບນ້ອງເຈົ້ານີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເດີ.
ໂດຍ.
ດູແລກັນໄປ ເຮັດຈັ່ງໃດຊະເນາະ ມັນເປັນໄປໄດ. ໄປຊະ ເຮົາໄປເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາ ສະບາຍດີເດີເນາະ. ໄປອີ່ຫຼ້າ ໄປກັບບ່າວ ໄປ ມາດຽວບ່າວເອົານົມໃຫ້ໄປ. ໄປ ຂ້າງໃນນີ້ບໍ່ຈະຕົກນະ.
ມັນຕຸ້ຍຕົກເດ້.
ເປັນຕາຕົກຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງ ອ່ອນຊ້ຳ ເນືອບເນາະ. ອຶບ ອຶບ ພໍດູ ໂອ້ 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 ບໍ່
ເກືອບ.
ໂອ້ ໝ່ອງນັ້ນບໍ່ ອັນໝ່ອງເຮືອນຕະກີ້ນະ.
ໂອ້ຍ
ປວກກິນເຮືອນ.
ມັນປວກກິນໝົດ ມັນກັດ.
ໂດຍ ມາພີ້ມາ ອີ່ຫຼ້າມາ ເຈົ້າຢູ່ພີ້ກໍໄດ້ ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນມາພີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ໄປລະ ໄປ ຍັງ ໄປເອົານົມໃຫ້ນ້ອງໆເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ໂອ້ຍ ລົມແຂງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຶບ ເອີຍ ຖອດຫຍັງເກີບ ຮະ?
ຕີນເປົ່າ
ຄືຕີນເປົ່າ. ອີຫຼ້າທຸກໃຈບໍ່ລູກ? ຫຶ? ທຸກໃຈຢູ່ບໍ່? ຢູ່ແມ່ເປັນແນວນີ້. ໄປຫານົມກ່ອນ. ເອົາລູກ ເອົາລູກ ອ່ະ.
ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ເອົາລູກ ລູກ ອ່ະ ໄປຊະ ມີແຕ່ຕັ້ງໃຈຮ່ຳໃຈຮຽນເດີ. ໄປ ໄປ ປັນກັນກິນກັບນ້ອງກັບແມ່ເດີ. ເຮັດແລ້ວກະເປັນຕານ້ອງເນາະ ແຕ່ເຮັດຈັ່ງໃດ ທາງເຮົາກະໄດ້ແຕ່ຖ່າຍທຳລົງເນາະ. ບາງເທື່ອມີຜູ້ໃຈບຸນໃຈດີຢາກຊົດຢາກຊ່ວຍເລື່ອງເຂົ້າເລື່ອງນ້ຳກະຍິນດີເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຫັນກະອີ່ຕົນສົງສານຢູ່ ເພາະວ່າທາງແມ່ໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງຕ້ອງເພິ່ງພາທາງເອື້ອຍເພິ່ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕົບສິ້ນຕົບທຸກຢ່າງຫັ້ນແຫຼະ ຜ້າຫົ່ມຜ້າແພເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວບຸນກໍລຳລາກ່ອນເດີ. ພົບເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າ FC ເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ໄປ ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ຕົ້ນໝາກມ່ວງ.